เป็นไอเทมที่รอคอยนะคะ อันนี้เป็นแค่การ์ด คือกล่องใหญ่มากอะ มันคือ Neverfull นะคะ แต่เป็น Neverfull แบบเวอร์ชัน พี เอ็ม เขามีกระเป๋าลูกด้วย โอ้ย สีเล็บเข้ากับสีกระเป๋าเยย